เป็นพรท่านผู้ช่วย ผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้ยินดีที่ได้รู้จัก แต่ก่อนก็ได้ยินแต่ชื่อ วันนี้เห็นทั้งตัวตัวเป็นๆเลย ได้ฟังทั้งเสียงด้วย ฟังน้ำเสียง ความจริงใจในการทำหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ขออนุโมทนา อยู่วัดท่าสว่างสี่สิบสี่ปีแล้ว ผ่านผู้กำกับหลายท่าน เพิ่งจะมีผู้กำกับท่านวิษณุนี่แหละที่สามารถดึงผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเหยียบพื้นที่กระสังได้ ปรบมือให้ท่านหน่อยสิ ท่านไม่ขึ้นเป็นนายพลเลยมันรู้ไป เขาเก่งนะ มาถึงปัญหาเขาให้ห้านาทีปกติพูด ห้าชั่วโมงก็ไม่หมด อย่าเบรกก็แล้วกัน ปัญหาถามว่าในฐานะวัดเป็นผู้มีส่วนร่วมในโครงการนี้อย่างไร อาตมาจะตอบไปว่ายังไงหนอ เมื่อกี้ฟังท่าน พิเชษพูดว่าตำรวจเพิ่งจะเริ่มเจ็ดเดือนที่แล้ว และผู้กำกับก็เริ่มกี่เดือนมานะที่นี่ สี่เดือน เจ็ดเดือน อาตมาเริ่มเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว โครงการที่ว่านี้นะ Safety Safety Zone นี่นะ อาตมาใช้ว่า Safety Temple วัดปลอดภัย ใส่วงจรปิดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเจริญพร ต่อเมื่อตำรวจเขามีโครงการนี้ก็โอ้ดีใจแต่ก่อนนี้ก็ขอร้องให้ตำรวจไปตรวจที่วัดบ่อย เพราะวัดนั้นเป็นแหล่งชุมชน พวก ขี่มอเตอร์ไซค์บ้างพวกเดินบ้าง พอเขามีโครงการนี้ก็ท่านผู้กำกับเข้าไปหาว่าหลวงพ่อ ผมขอเชื่อมสัญญาณได้ไหมโอ้ดีดีมากเลยว่างั้น อยาก ฟังคำนี้ตั้งนานแล้ว นี่เพิ่งจะเชื่อมกันมาได้เนี่ยหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ก็เจริญพร ที่วัดนั้นมี แปดกล้องสิบสิบหกกล้องตัวหนึ่งแล้วก็แปดกล้องตัวหนึ่ง มีอยู่สอง ก็ทางตำรวจก็เป็นโซนสำคัญก็ดีใจ มานั่งเล่นเฟซตำรวจยังเห็นเลย เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ทีนี้ถามว่ามีส่วนช่วยอย่างไร ก็ช่วยอย่างนี้แหละถ้าที่เล่ามานะเชื่อมกัน มายังมีความคิดว่าทำไมหมู่สิบห้าหมู่หนึ่งที่อาตมาอยู่ตรงนั้นไม่มีทุกตรอกซอกซอย พูดกับสอทอทั้งหลายที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาก็ยังไม่ได้ รับคำตอบ คงจะเป็นเพราะงบประมาณที่ท่านนายกนั่งอยู่ตรงนี้ มีทุกช่อง นะมีทุกตรอกซอกซอยอย่างที่ท่านว่านะโอ้ดีใจมาก อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาพูดไปแล้วตามหลักพุทธศาสนา มันปลายเหตุ เนาะพูดอย่างนี้คงไม่ผิด เพราะว่าเหตุเกิดทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์มันเกิดจากอะไรเกิดจากคนอดอยากหรือเกิดจากคนไม่ดี คนไม่มีศีลไม่มีธรรมอ่ะไอ้ต้นเหตุจริงๆอ่ะพวกอาตมานี่แหละทำให้คนมีศีลมีธรรมแต่มันทำอย่างไม่ได้อ่ะ เพราะอะไรเพราะคนมันไม่เข้าวัด อันนี้ก็ปัญหาส่วนหนึ่งไอ้ที่เข้าวัดก็มีก็ไปขอกินข้าวหลังพระ อันนี้เยอะเต็มพอทุกวันนี้นะมีเยอะเขาบอกคนจนจะหมดไปอาตมาไม่เชื่อหรอกยิ่งจะมาก การเมืองลำบากเพราะงั้นก็มีโครงการนี้ขึ้นมาก็จะได้ตรวจสอบดูกระแสรายวันนะใครไปกินข้าวที่วัดหลังพระฉันเช้าบ้าง บางคนไปเอาเลยนะพระเณรบอกว่าโยมพระยังไม่ได้ฉันมันด่าอีกอ่ะ อันนี้คือปัญหาสังคมที่มีอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ขายขี้หน้าอะไรเราพูดความจริง เป็นพร ก็ได้สิ่งเหล่านี้เลยพออวดชาวบ้านก็ได้บ้าง เพราะงั้นก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับท่าน แม้จะนั่งคอยท่านสามชั่วโมงกว่าก็ไม่เป็นไร อิ่มอกอิ่มใจก็ได้พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่คนบ้านเมือง ฝากไว้เป็นแนวทางขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองได้เป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจ ในอนาคตเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ